ต้องบอกว่าวันนี้นะครับไม่ได้มีแต่ศิลปินคุ้นเคยทั้งสี่ท่านเมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่าเรายังมี
ขอบคุณมากครับ สวัสดีนะครับ พวกเราศิลปินหน้าใหม่นะครับ กับค่ายใหม่ กฎในการดูคอนเสิร์ตของเรานะครับ มีของอยู่ตรงนี้นะครับ มีของวางไว้แล้วนะครับ เป็นของแจกนะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับ คนบนเวทีเนี่ยบอกเคล็ดลับนะครับ เราจะไม่รู้หรอกว่าคุณร้องได้หรือเปล่า มันไม่จำเป็นต้องรู้นะครับ มันไม่รู้เลย ฉะนั้นอ้าปาก เสียงมีเสียงนิบนิบนิดนิดหน่อยๆ โยกซ้ายโยกขวาได้ของนะครับ ได้ของ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าโยนไปได้ไหมครับ ได้ไหมได้ไหมตกลงกันตรงนี้ก่อน ได้นะ โยนได้นะ มีสตินะ
แต่โยนนะโยนนะไม่ใช่แบบอย่างนี้นะไม่เอานะ
ไม่ไม่อันนั้นรีเคลี้ยงอันนั้นรีเคลี้ยง
อย่างนี้อย่างนี้โยนโยนขึ้นโยนขึ้น
ไม่เอาไม่เอา โกรธใครมา โกรธใครมาหรือเปล่า
ฮะไม่กลัวคุณโยกลัวคุณเคลี้ยงไง
อ๋อ โอเค โอเค นิดนึงนะครับ ขออนุญาตทอยไป ทอย อ่า ทอยไปนะครับ อย่าหลับนะฮะ หลับนี่เต็มหัวเลยนะครับ พร้อมนะ ถ้าร้องได้แกล้งๆออกมานะครับ เพลงต่อไปสำหรับคนที่เคยแอบรักทุกคนครับ
แอบรักใคร แอบรักใคร แค่ไหน ใครสักคนถึงเมื่อไร
ก็ไม่รู้ทำไมฉันถึงต้องเป็นแบบนี้เพิ่งได้รู้ความอดทนฉันมีมากมายแบบนี้แต่ก็ใช้มันไปให้ใครที่ไม่
แอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหนคนเราจะแอบรักใครสักคนได้จนถึงเมื่อไรคนเราแอบรัก อยากจะเลิกกันไปไม่รู้ว่าเมื่อไรเปิดตัวเองฉันมาจนเธอไม่รู้ว่ายังได้แต่แอบคิดถึงแค่ในฝันไม่รู้ว่าเพื่ออะไรที่ไม่กล้าเสี่ยงก็ยังแปลกที่ฉันเพื่อไป So ทำกันที่ต้องการจะบอก พอได้เจอกับเธอก็เป็นอย่างนั้นเสมอไม่รู้ฉันต้องทำตัวแบบ
พี่ๆครับถ้าร้องได้ช่วยกัน
อยากให้เธอใครสักคนได้นานแค่ไหนคนเราจะแอบรักใครสักคนได้จนถึงเมื่อไรคนเราจะแอบรักใครไหม
รู้สึกว่าการโยนไม่ค่อย work เดี๋ยวลงไปหาดีกว่านะครับ ลงไปแจกใกล้ๆดีกว่าเอ่อมีใครตามมาได้ไหมครับ
ข้างเดียวถึงเมื่อไร
ขอบคุณครับ
ใจร้ายจะมีฉันจะไม่เธอไว้ช่วยกันจะไม่ยอมให้อะไร ฉันเพราะฉันไม่เคย เพียงแค่เธอนึกถึงฉันก่อนคิดถึงฉันเบาๆก็พอจะไม่ยอมให้เธอต้องรอได้เป็นรอยยิ้มของเธอก็พอ วันที่ไป รั ฉันเพราะฉันไม่เคยแค่ให้ฉันอยู่ข้างเธอ อ่ะอ้าว one two จะไม่ต้องให้อะไรฉันยังไง สุดหัวใจจะอยู่ตรงนี้ ว่าเธออยากรักวันใดก็ยินดีคงไม่ใช่ไหม ที่ผ่านมาขอโทษที่ยังไม่ให้อภัย ขอให้โชคดี ขอบคุณที่ร่วมทางมามันคงจบเสียที ก็คือให้ทั้งชีวิตและฝันที่เคยคุยกันไว้ ก็คือให้เธอ อะไรก็คงไม่สำคัญ เมื่อความฝันโลกความจริง ไม่เหมือน ให้เธอหมดแล้วไม่เหลือสักอย่างก็คือให้ทั้งชีวิตและฝันที่เคย ให้เธอหมดแล้วไม่เหลือสักอย่าง ก็คือให้ทั้งชีวิตและฝันที่เคย
คุยเธอให้ฉันนั้นมันคงต้องนานเป็นปี อย่ารู้เลยแค่ที่เรารักกันมันดีอยู่แล้วก็ไม่อยากเอาอะไรเพราะฉันยืนความสุขที่ให้เธอ บอกเลยไม่ว่าอะไร ก็เธอจะรู้ว่าฉันโคตรรักเธอเลยเอาจริงๆนะบางทียังอิจฉาตัวเองเลยจะไม่รู้ ก็เข้ามาให้ฉัน love it 'cause I'm happy when you're happy 'Cause you and me I guess ว่าต้องมีข้างไม่ต้องกังวลไป ว่ามาจะเอาอิจฉาเธอรู้ว่าฉันโคตรรักเธอเลยเอาจริงๆนะบางทียังอิจฉาตัวเองเลยจะไม่รู้ สวัสดีนะครับ โอบนิธิครับ เอาจริงๆนะบางทียังอิจฉาตัวเองเลย จะไม่พูดเยอะแต่ฉันไม่อยู่
สวัสดีนะครับ ขอแนะน
ตัวอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งทีนะครับ โอบนิธินะครับผมศิลปินใหม่ของ LOVEiS Entertainment นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ จริงๆ วันนี้ผมไม่ได้มีมาแค่เพลงเดียวครับ ในเมื่อเราไปเพลงเร็วกันแล้วนะครับผม เราลองไปเพลงเอ่อไปฟังเพลงช้ากันสบายๆ ก็สามารถไปฟังได้นะครับ เพลงนี้มีชื่อเพลงว่าตอนจบที่สวยงามเชิญไปฟังได้เลยครับ
สวยงามของเรามันคงไม่เท่ากัน คำว่าสวยงามของฉันคือมีเธออยู่ ในตอนสุดที่จบมีโอกาสเอาไว้พบกันใหม่ บาดแผลของฉันข้างในใจเธอรู้ไหมไม่มีท่าทีจะหายแม้ฉันยังคงทรมานจะพยายามทำมันให้เธอ เรื่องราวที่พบเจอ จะไม่นึกถึงทางที่ฉันจะมอบให้เธอ สิ่งที่เธอต้องการก็ขอให้ได้เจอ ฉันยังรักฉันไม่คิดจะทำร้ายเธอ ไม่มีทำใจไม่ได้กับสิ่งที่ฉันจะจบ เราคงไม่ได้พบกันมา บาดแผลของฉันข้างในใจจะเก็บมันไว้ไม่พูดให้ใครได้ฟัง จะนึกถึงมันเสมอที่ว่าฉันนั้นเห็นแก่เธอ ได้เลยให้เธอตอนจบที่สวยงาม สวยงาม จะนึกถึงมันเสมอที่ว่าฉันนั้นเห็นแก่เธอ ได้เลยให้เธอ
และน้องเก่งและน้องเก่ง Game start. อาพัเธอพัเธออาพัเธอพัเธออาพัเธอพัเธอ To your phone, but try to kiss your lips for real. Uh huh, uh huh.
Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can
You, baby, don't you need me like I need you now?
Get tomorrow, but tonight go crazy. All you got to do is just
Me like you like it. Baby, take you into a club. Uh huh, uh huh. Take you drink and smoke, thank God you're right. Come, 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 what's up?
Need me like I need you
Now, see tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
On the gate. Are you ready? I'm gonna get you. Get you, get you.
Hold on, hold on, I'm on my way. Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me.
Trainee ทั้ง สี่ สาวเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้โหอ่ะน้องๆพักผ่อนด้านล่างก่อนได้เลยนะครับผม เดี๋ยวขึ้นมาเจออีกแป๊บหนึ่งนะฮะ